สนับสนุนโดยดัชชี่ไทยละมุน หอมอร่อยแบบไทยได้ประโยชน์
สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าวนะคะ ก่อนจะไปดูเรื่องวุ่นๆ ไปดูสีสันในงานกีฬาสีกันก่อนค่ะ ลูกแข่งกีฬาสีทั้งทีก็ต้องไปให้กำลังใจถ่ายรูปให้ฉ่ำเลยนะคะ ว่าแต่ลูกอยู่ไหนกันเนี่ย ลูกจ๋าลูกจ๋า ตายแล้วเหมือนกันหมดแยกไม่ออก งานนี้แม่คะแนะนำให้ถ่ายรูปทุกคนจบไปไม่พลาด
Okay. Yeah.
เรื่องต่อมามาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ซอย3สหายอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนกันมาหลายเดือน ดูสิคะ ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ทำมานานเหลือเกิน ไม่เท่านั้นท่อประปาแตกอีกค่ะ โอ้โห ชาวบ้านก็สัญจรไปมาต้องลุ้นกันทุกครั้งแม้ชาวบ้านจะเดือดร้อนมากแต่ว่านี่เลย เจ้าโป๊ยเซียนค่ะน้องหมาจอมซนตัวแสบประจำซอยแฮปปี้เล่นน้ำสนุกอยู่ตัวเดียวนี้แหละ จากความสนุกของเจ้าโปยเซียนนะคะ ไปดูเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นสายดื่มนะคะ ไปกันที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ที่ปากซอยด่านสำโรง 10 ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมือง เจ้าหน้าที่รับแจ้งว่ามีวัตถุปริศนาคาดว่าจะเป็นระเบิดเวลาค่ะโอ้ยก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพร้อมกับปิดพื้นที่เพื่อความปลอดภัยเฮ้ยงานใหญ่แล้วเนี่ยขณะที่กำลังประเมินสถานการณ์เก็บกู้นะคะ มีหนุ่มปริศนาเดินเข้าไปหยิบกล่องนั้นแบบชิวๆพี่ตำรวจสอบสวนได้ความว่ากล่องนั้นคือลำโพงของลูกน้องที่เอาไว้ฟังเพลงเวลาดื่ม คราวนี้พอดื่มจนเมาค่ะแล้วก็หลับอยู่กลางซอยพ่อค้าแม่ค้าก็ช่วยดึงขึ้นมาให้นอนข้างๆร้านทอง กลัวรถจะชน ทีนี้พอรู้สึกตัวก็เลยเดินกลับบ้าน แต่ลืมลำโพงเจ้าปัญหาซึ่งเจ้าตัวบอกนะคะว่าไม่เจตนาทำให้วุ่นวาย พี่ตำรวจก็เลยตักเตือนแล้วปล่อยตัวไปค่ะ
ขอโทษนะครับ ผมก็ตกใจเหมือนกันตำรวจไปบุก ไม่ไปครับไม่มีอะไร
ลำโพงของคุณพี่เนี่ยทำเดือดร้อนทั้งตลาดเลยนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ